อ้าวอิ๋ววันนี้มีคำถามอะไรที่อยากจะถามหมอบ้าง
ค่ะพอดีว่ามีคนไข้เขามาตรวจ HPV DNA ค่ะมาตรวจกับเราที่คลินิกแล้ว
ตรวจมะเร็งปากมดลูก HPV แล้ว
ใช่ค่ะ พบว่าเป็นมีไวรัส HPV ค่ะ
สายพันธุ์
เขาเลย สายพันธุ์ที่ 16 ค่ะคุณหมอ ใช่ค่ะ
16 โอเคก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ร้ายแรงแล้วปัญหาเขาคืออะไร
ค่ะ ปัญหาเขาคือในระหว่างที่รักษา HPV ค่ะก็คือเขาอยากทราบว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติไหมแฟนเขาจะติดไปด้วยหรือเปล่าใช่ค่ะ
เป็นห่วงแฟนเป็นห่วงแฟน โอเคก็เป็นคำถามที่ ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่า วัยในวัยที่มีวัยเจริญพันธุ์ก็กิจกรรมนี้เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งจะให้หยุดเลยมันก็ลำบากนะแน่นอนฝ่ายชายเวลามีเพศสัมพันธ์ถ้าเราไม่มีสิ่งป้องกันอย่างเช่นถุงยางอนามัยเนี่ยนะมันก็อาจจะติดจากฝ่ายหญิงแต่ว่าถามว่าสายพันธุ์ที่ติดกับฝ่ายชายนั้นจะมีปัญหาอะไรไหม ซึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับ16 18ที่เขาติดเนี่ยก็ฝ่ายชายก็ยังไม่มีผลอะไร ยังและก็ยังไม่มีรายงานด้วยว่ารายชายจะมีเกี่ยวกับเป็นมะเร็งด้วยไหมนะครับสรุปคำถามที่อิ๋วถามเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ควรจะใช้ถุงยางอนามัยครับและฝ่ายชายก็ถ้าไม่ใส่ก็มีโอกาสติดแต่ว่าก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร
คนไข้ท่านไหนนะคะสนใจจะตรวจ HPV DNA นะคะก็เข้ามาตรวจที่รักษ์นรีคลินิกได้นะคะค่าบริการอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะรอผลก็ประมาณ 7-14 วันนะคะ
ส่วนคนไหนที่คิดว่าอยากจะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับก็มาสามารถมาฉีดได้ที่คลินิกครับผมก็เป็นการป้องกัน ในระยะ แรกๆเป็น primary prevention ครับ
ค่ะค่าบริการนะคะที่นี่ก็จะมีวัคซีนทั้งแบบ 4 สายพันธุ์และก็ 9 สายพันธุ์ค่ะถ้าเป็น 4 สายพันธุ์ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทต่อเข็มฉีดทั้งหมด 3 เข็มค่ะส่วน 9 สายพันธุ์ราคาอยู่ที่ 6,200 บาทต่อเข็มฉีดทั้งหมด 3 เข็มเช่นกันค่ะ
ซึ่งจะเป็นวัคซีนป้องกันทั้งมะเร็งปากมดลูกและก็หูดหงอนไก่ครับผม
ใช่ค่ะ